สวัสดีค่ะน้องออกัสนะคะ
โอกาเองค่ะ
วันนี้น้องออกัสจะไปไหนคะ
จะไปดูรถแข่ง
จะไปดูรถแข่ง
ใช่
ที่ไหนคะ
ที่กรุงเท
ไม่ใช่ที่บางแสนนะคะ
พ
เราจะไปดูรถแข่งที่บางแสนนะคะ แถวเขาจะวิ่งเลาะชายหาดบางแสนนะคะ เมื่อวานนี้น้องออกัสก็ไปดูนะคะ แต่น้องออกัสสลบเราก็เลยไม่ได้มีการถ่ายอะไรมีป๊าลงไปดูคนเดียวอันนี้แม่กับน้องออกัสก็ด้านหลังนะคะป๊าเป็นคนขับนะคะวันนี้ป๊าเป็นคน
ใช่
ขับรถของแม่กับของน้องออกัสนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันนะคะ ว่าวันนี้จะมีเด็กสลบอีกหรือว่าจะได้ดูคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายทอดสดลง YouTube ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ ว่ารถแข่งวันนี้จะมันหรือไม่มันนะคะ
ไม่มา มันค่ะ
สำหรับนี้น้องออกัสก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องออกัสจะมาถ่ายคลิปรถแข่งให้ดูใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ถ้าถึงโชว์แล้วต้อง น้องๆกล้องถ่ายใหม่นะคะ
ค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ